อ้าวกำลังบูรณะใหม่ ทาสีแบบ สีทับแก้วทับขวัญสีประจำรัชกาลที่หก ก็ ดูดีขึ้นสวยขึ้น ถ้าไม่ยกถ้าไม่ยกขึ้นมานี่ ถ้าซ่อม ลักษณะนี้แต่เป็นแบบเดิม คุณค่าทางศิลปะโบราณ จะคงอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ก็สวยแต่คุณค่า ของความเป็นของโบราณหายไปประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะไปยก สูงขึ้น มันผิดรูปลักษณ์ ผิดแบบเดิม แล้วก็เสาข้างล่างเดิมเป็นเสาไม้กลม ซึ่งหาได้ยากทุกวันนี้เป็นเสาปูนนะ ก็เป็นท่อธรรมดาเป็นเสาปูนธรรมดา ก็ดู คุณค่าทางศิลปะโบราณหายไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือชั้นบน ตรงนี้ก็คือประโยชน์ทางศิลปะประโยชน์ใช้สอย ก็ค่อยดู นี่ก็ถ่ายทำให้ดู ซ่อมแล้ว สวยงามขึ้น โบสถ์วัดเสน่ห์สร้างมาตั้งแต่สมัยปี ศาลาวัดเสน่ห์นี่สร้างมาตั้งแต่ปีสองพัน สี่ร้อยห้าสิบสอง สวยงาม